ร้อนมาก
<laughs> เออไม่ค่อยมีแดดนะวันนี้จริงๆก็ไม่น่าใส่หมวกแหละนะครับก็ร้อนอยู่ มาหาราชวังนะแต่เราก็ถ่ายได้แค่นี้นะเดี๋ยวที่เหลือเราไม่ถ่ายแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายที่อื่นก่อนนะครับ นะครับอ่ะ อะไรนะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่อุโมงค์หน้าเข้าไป
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ่ายได้ป่ะ
ถ่ายได้อยู่ถ่ายได้อยู่
ได้เหรอ ต้น บังคับโดรนอ๋อเฉพาะบังคับโดรน
เดี๋ยวนี่มันเดินเดินเดินเร็ว
หวังว่าคงถ่ายได้นะไอ้ วองลงแหวกอย่างเดียวเลยเหรอ ลงอย่างเดียวเลยเหรอ <laughs> ขายแม่งเลย
เข้าพระบรม
คนอื่นก็ได้ลงบันไดกันนะโหมันได้เลื่อน กูต้องมาเดินเลย
เข้าพระบรมมหาราชวังไว้
โอ้ถ่ายได้ใช่ไหม
ถ่ายไม่ได้แล้ว
อยู่ตรงนี้นะแต่ด้านในถ่ายไม่ได้นะก็
บรมมหาราชวังถ่ายไม่ได้
น่าจะถ่ายได้แค่นี้แหละ นะครับอ่า เมื่อกี้ถามพี่เขาแล้วแต่พี่เขาบอกว่าถ่ายได้นะครับแต่เราก็คงไม่ถ่ายแล้วนะครับสวยดีนะครับแต่ถ่ายไม่ได้นะด้านในน่ะ
รอบรอบนี้ถ่าย ความจริงแล้ว
ก็ถ่ายได้แต่ภายนอกนะนี่
ความจริงแล้วเพราะว่าในถ่ายได้จนเบื่อเลยอ่ะจิตรกรรมฝาผนังมีสามร้อยเจ็ดสิบสองรูป
ใหญ่มากเลยนะครับให้เราหน่อยได้ไหมเราไม่ได้เอาโทรศัพท์ ได้ได้ได้ ก็ดีนะสวยดีนะครับ
ถ่ายได้จนเบื่อ
แต่ตรงนี้ตรงนี้ได้มุมมุมแบบเผลอๆอ่ะ เออได้มุมแบบเผลอๆเลยนะครับ
มีสามร้อยเจ็ดสิบสอง ห้องนะครับ
โอเคขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะครับจากผู้เชี่ยวชาญพรรษา นะครับนี่เขาก็บอกนะว่ามีการระลึกหนังสือไปด้วยนะ
ก็คือบันทึกเนื้อหาไว้ในศิลาแล้วก็เอามา
อ่า
ตั้งไว้ตามจุดต่างๆแล้วก็มีบทกลอนด้วย
ครับ จากผู้เชี่ยวชาญนะเหมือนเดิม สวยนะครับเป็นปัจสถาปัตยกรรม
รู้จักไหมข้างใต้ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ฮะ รู้รู้
เขาเรียกว่ากะจิตรกรรม
พระมหามณีรัตนปฏิมากรใช่ไหมครับ
ก็
หรือว่าพระแก้วมรกตมีชื่อทางการว่าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะ
อ่า ได้รับความรู้นะเราก็ขึ้นมาชมนะ ถือว่าสวยมากนะ แต่จับต้องอะไรไม่ได้นะก็คือดูแต่ตามืออย่าต้อง แต่ถ้าเข้าไปด้านในจะถ่ายไม่ได้แน่นอนนะนะครับ
ภูเขาทองก็อยู่ที่นี่นะ
ฮะโอเค เอาหัวทองนี่เหรอ โอเค เดี๋ยว แล้วก็มีกำหนดการนะเดี๋ยวไปนั่งรถขึ้นที่เอ่อ ไอ้นั่นนะครับที่ไหน <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป แล้วคือไปขึ้นรถบัสที่เอ่อสนามม้านะ รู้สึกไงบ้างกับทริปทริปครั้งนี้องศา
ดี
ดีเนาะโอเค ของผมว่าดีหมดแต่ไม่ดีสถานที่คนเยอะไปหน่อย
ไม่ใช่กินนารีนะ
ฮะ นี่ กินนอนโปรดอย่าแตะต้อง นะครับ
นี่นะ
นมนมนม
อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะออกหรอก แต่ยังอ่านได้อยู่
แต่ที่จะเป็นผู้หญิง เป็นผู้ชายใช่ ก็คือ ทศกัณฐ์มีเมียกี่คนนะ
ทศกัณฐ์มีกี่ตน
สามพันหนึ่งร้อย ไม่อันนั้นมหานุมาน หนุมานมีแฟนกี่คน
หานุมานเลย
เออตอนแรกก็ เอาเท่าที่จำได้นะ
ปิดครับทางปิดครับ
เอาที่พอในเนื้อเรื่องจะพอมีอยู่ รูปนางสนมที่มีสามีของคนหนึ่งที่
อ่ะ
เยอะมาก
อืม
ก็จะมีนางสุพรรณมัจฉา
อืม
แล้วก็นางที่อยู่ในถ้ำใช่
มัน มันเรียกว่า
ที่ไปจับยักษ์
อ่ะ
ใช่ตอนนั้นไปกรุงลงกาแล้วตอนนั้นน่ะกำลังกรุงพื้นเมืองอยู่
อ่ะ อ่ะ อืม
ข้ามไม่ได้เพราะว่า
ครับป่าเมื่อกี้โดนคุณลากมานะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นแล้วก็สวยดีนะ
นางสุพรรณมัจฉาขโมย
ครับครับ อ๋อเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกันนะ สิ่งที่ขั้นบันไดนะขอถ่ายรูปกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเออหนึ่งในวีล็อกนะปัดเที่ยวทัวร์ คือ สี่ อี พี แรกอะคือตอนแรกช่องปิวแล้วก็ตอนนี้จะเอามาลงใหม่นะเพราะงั้น อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ห้าแล้วก็ อี พี หก แล้วก็ อี พี เจ็ดแปดนะจะเป็น ทุกๆบัสเที่ยวทัวร์เนี่ยก็จะเป็นแบบเออมีสี่ อี พี นะ เราจะไม่ใช่ฉายเป็น อี พี เดียวกันเลยนะเพราะเนื่องจากว่ายาวนะครับ เป็นชั่วโมง นะครับ
สวัสดีครับ
เขาชื่อภูมินะ เห็นวันนั้นบอกยังไม่ออกไม่ใช่เหรอ
ฮะ
วันนั้นบอกไม่ออกไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนแล้วเหรอ
มาก ว้าว
เขาบอกไม่ถ่ายไม่ได้ถ่ายแล้วผมถ่ายจบนะครับ
เฮ้ยอย่าถ่าย
โอเค
ถ่ายได้ถ้าอยากถ่าย
เขาบอกเราเล่นถ่ายได้ถ้าอยากถ่ายแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะ เพื่ออะไร โอ้ยแอปเปิลเอ้ยรุ่นเดียวกับโทรศัพท์คนนู้นน่ะรุ่นเดียวกับเขาเลยไอ้รุ่นเดียวจะชัดเลย รีโน่สิบเอ็ดก็ ลองถ่ายดูนะก็กล้องชัดดีนะกล้องสวยนะซื้อได้แต่ตอนนี้รีโน่สิบสองมาแล้วจะซื้ออยู่นะ ถอดรองเท้าแล้วนะครับ ขอนะ อย่าส้นไปก่อนนะครับนี่นะเราเราก็จะเดินเข้าโบสถ์นะแต่น่าจะถ่ายเหรอถ้าเราเข้าไปด้านในก็น่าจะถ่ายไม่ได้นะ ไอ้
โทษโทษโทษ
คุม ตรงนี้ตรงนี้ถ่ายไม่ได้เหรอ
ตอนนี้เรากำลังจะไปบรมมหาราชวังนะคะ
ตรงนี้ถ่ายไม่ได้เหรอ
บรมมหาราชวังถ่ายไม่ได้
นั่นไงจาจากกีอ่ะ
เหตุผลที่รูปร่างเหมือนของฝรั่งเศสเพราะว่ารัชกาลที่ห้ามัน
อืม
เป็นฝรั่งเศสนิยม
อืม
นะฮะน้องๆคิดว่าไอ้ตรงช่องนั้นเนี่ยสามารถผ่านได้ไหม
ไม่ได้
ได้แต่ต้องมีเขาเรียกว่าพระราชยานนะครับหรือว่าพาหนะนั่นเองนะครับในสมัยก่อนเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยจะเสด็จประทับนะครับหนึ่งพระ
ต้องนางเวลาแบบขึ้น
ที่มันมี
เสลี่ยง
เออ
เออ
ที่มันมีไม้ให้จับ
ช็อตนี้ช็อตตำนานต้อง
เออเขายังจำ
ต้องใส่สัตว์เลี้ยงไปตบมัด
ไอ้ไม้อันเนี้ย
เออ
ใส่ฉัน
ก็ใช้สำหรับ
เขาพอจินตนาการภาพออกเลย
เออนั่นแหละ
นะครับ
ที่
อืม
นะ
เอาไว้แบก
อ่าเสลี่ยงเนี้ยก็จะมีไม้ยาวๆ
ที่ว่าคนแบกแล้วก็มีคนนั่งข้างบนอ่ะ
ใช้สำหรับให้พระเจ้าแผ่นดิน เข้าใจไหมฮะ เราจะเห็นว่าพื้นเนี่ยค่อนข้างจะสูงเพราะว่าอะไรเพราะเวลาเขาแบกมาปุ๊บเขาเทียบใช่ไหมแล้วพระมหากษัตริย์ก็เสด็จแล้วก็ประทับนั่งได้เลย ส่วนด้านหน้าของน้องๆนะครับตรงนี้เนี่ย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ห้า
นะครับตรงนี้เคยเป็นโรงช้างเก่านะฮะ ตรงนี้เนี่ยเคยเป็นโรงช้างเก่านะครับ
ช้างแบกนะ
และก็สถาปนาอาคารหลังนี้ขึ้นมานะครับด้วยตัวอาคารเนี่ยเป็นแบบสไตล์แบบยุโรปนะครับแต่บนยอดหลังคาเป็นแบบไหนเอ่ย
อิตาเลีย
เป็นแบบไทยนะครับจะมีสมญานามว่า ฝรั่งสวมชฎานะครับก็คือเป็นลักษณะแบบพระบาทสมเด็จพระเอ่อ รัชกาลที่เก้านะครับก็เคยใช้เป็นที่ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับพวกเรารู้จักทูตไหมฮะ รู้จักไหมฮะทูตทูตเนี่ยก็จะมาที่นี่ด้วยนะครับใช้ต้อนรับนะครับแล้วก็ตรงได้นะครับ
ครับวันนี้พบกับช่อง
เราจะเรียกว่าโรงแก่
ไก่นะโยฮันน่ะไก่นะเล่นอยู่
แต่ถ้าเกิดเป็นพระมหากษัตริย์
นายบอกจะแก้แก้แก้มือไง
ลักษณะเหมือน
วันนี้ผมโดนแบนรหัสครับผมไม่รู้ว่าเพื่อน
เป็นลักษณะ นะ
พี่ผมขายรหัสไปผม ก็เลยไม่มีรหัสจะเล่นเลยทุกคน
นะฮะแต่เรียก
ไอ้รุ่นนั่งเก็บกดได้แป้ๆอะ
เอาละ
กดโกด
มีเวลาให้ดื่มน้ำ
คนคน
เดินกันต่อ
ไหวไหม โอ้เขายังไหวอยู่ เนื่องจากว่าผมตัวใหญ่นะก็ไหวอยู่นะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากหรอกนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะ ก็ต้องเดินดูอาการไปเรื่อยๆนะครับ
มันไม่มีช้อนอ๋อ
มันมี โยมวันนี้กินอะไร บรรยายหน่อย
เดี๋ยวครับวันนี้ผมมากินข้าวเที่ยง
ข้าวไก่กระเทียม ไก่กระเทียมอันนี้นะข้าวไก่กระเทียมนะ ข้าวไก่กระเทียม
ข้าวไก่กระเทียมนะครับ
ก็น่าจะอร่อยอยู่นะเดี๋ยวขอลองกินก่อนนะอร่อยไหม อร่อยนะ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
กี่คะแนน
ให้แปดเต็มสิบครับ
ถ้าไม่กัดปากอะนะ เอ้ยถ้าไม่กัดปากว่าเขาบอกว่าได้เก้าโยได้คะแนนเท่าไหร่ เขาบอกให้คะแนนเท่าไหร่
แปดเต็มสิบ
ของผมก็แปดนะก็อร่อยแต่
สวัสดีจ้าเรากินข้าวไม่เป็นเลย กินไม่เป็นเลยโยนทิ้งไปแล้ว
ไหนไหนว่าไม่แก้ตัวแล้ว
ไม่เราจะเราติดแล้ว
บาปแล้วบัง
อิ่มอ่ะไม่อยากกินแล้ว
ยังไม่ลาไปก่อน
เยอะเล่นกันไปเปล่า เฮ้ยอย่าอย่า บ้านบอก
ไม่ทำมันไปหน้านี้
นาย
ขอโทษ
แล้วก็สี่หนึ่งเลยนะ
จะไหนว่าตัวเองเล่นไม่ไม่ไม่กากอ่ะ
โอ้โหแล้วก็สี่หนึ่ง ได้แอคขอแอคขอได้เจอเราแน่
ก็กดปิดไปดิ เอ้ยเสือสามสิบ
เดี๋ยวมันเจอเราแอคกลับ อืม ไม่กดโดน
ก็โยบอกอยากแก้ตัวเขาเลยทำให้
ไม่แก้แล้ว ต้องเล่นเลยเนี่ยนะ
โย ก็อย่าไปเล่นมันดิ ไม่ห่วงอะไรกับเกมอ่ะ
แอบแอบแอบ
เขาพูดตรงนะเขาไม่ได้ห่วงเกมหรอก จริง กินข้าวให้หมดก่อนเถอะ
เสร็จแล้ว
ฮะ แอมเป็นไง อิ่มป่ะ อิ่มเนาะโอเค <laughs> แอบเล่นฟรีไฟ หมั่นไส้เว้ย
ได้มากเลย
ยังไม่โดนลุม เดี๋ยวเราจะมาดูผลแพ้ชนะกันตอนสุดท้ายนะ